สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ยายสนจะพาพี่ๆน้องๆไปที่วัดสมานมิตรค่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ มีผู้คนไปขอพรไปทำบุญกันเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวยายสนพาไปชมค่ะวันนี้ยายสนก็ได้ไปทำบุญกับลูกๆหลานๆค่ะ ไปทอดสังฆทานนั่นเองค่ะ ก่อนที่ยายสนจะเดินทางกลับฟินแลนด์นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรานั่งรอหลวงพ่อนั่นเองค่ะหลังจากทอดสังฆทานเสร็จค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็เห็นค่ะ เห็นเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนก็เลยถือโอกาสทาแป้งมาฝากพี่ๆน้องๆค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ถามว่ายายสนเห็นไหมในตายายสนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ยายสนจะเห็นเป็นเลขสี่แปดเจ็ดนั่นเองค่ะ แต่พี่ๆน้องๆจะเห็นเป็นตัวไหนก็แล้วแต่พี่น้องจะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
นี่แหละค่ะยายสนมาทาแป้งแม่ตะเคียน
อา
ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าได้ทานะคะเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้
เด้อแม่ตะเคียนเด้อ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆน้องๆจ๋ายายสนก็เอามาฝาก ก็เห็นเป็นตัวนี้แหละค่ะ แต่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ไม่รู้เนาะ
เห็นแต่แปดชัดเจน
เห็นไม่ชัด เห็นแต่เลขเจ็ดชัดข้างหลังอ่ะ ข้างหน้ามันเป็นแปดหรืออะไรยายสนก็ไม่รู้นะคะเนาะ จากยายสนไทยฟินแลนด์นะคะเก็บภาพมาฝากจะกลับฟินแลนด์แล้วก็เลย
อืม
มาทำบุญก็เลยแวะ
ยายเมื่อกี้นะ
ขอพรจากแม่ตะเคียนค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อันนี้ก็ อืม เอามาฝากกันเฉยๆค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ไม่มีอะไร มาทำบุญก็เลยแวะมา ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนด้วยค่ะ
ยายสนค่ะ
ยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ
อืม
พี่ก็ถาม
อืม
ฝากช่อง YouTube ยายสนไทยฟินแลนด์ด้วยด้วยค่ะเด้อ คุณพี่เขาก็กำลัง กำลังเล็ง
<chuckles> กำลังขอโชค
งวดนี้มีเจ็ดแท้ๆแหละพี่น้องจ๋าเห็นแต่เลขเจ็ดเต็มไปหมด แต่ไม่รู้จะเจ็ดอะไร ดูกันเอาเองดูกันชัดๆค่ะ พี่เขาก็ได้เขาก็เห็นเจ็ด อันนี้เอาไปคืนตรงโน้นใช่ไหมคะ อันนี้เราไปคืนตรงโน้นเนาะ
จ้าจ้า เอาลูกกลับไปบ้านเลยจ้า
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ ได้มาทำบุญค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า อันนี้ท้าวเทพสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ยายขอ จับภาพนิดนึง
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองค่ะ ยายสนก็ได้มากราบไหว้ขอพรค่ะ ขอพรจาก ท่านค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่ายายสนก็ใกล้จะเดินทางกลับฟินแลนด์แล้วนั่นเองค่ะ ผู้คนก็ไปมาเยอะแยะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ ขนาดแดดเปรี้ยงเลยค่ะ วันนี้ก็ร้อนมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อุณหภูมิร้อนมากแสงแดดก็จ้าเลยค่ะ ส่วนข้างในนะคะพี่ๆน้องๆค่ะจะร่มเย็นมากค่ะ หลังจากขอพรเราก็เข้าไป ทำบุญทอดสังฆทานนั่นเองค่ะ ค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ ยายสนยังเป็นน้องใหม่อยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ หากผิดพลาดประการใดยายสนก็ขอกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นจุดที่ว่าให้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนั่นเองค่ะ ผ้าแดงที่เห็นอยู่นี้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็บูชาไปถวายแด่ท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองค่ะ พี่ๆน่ารักมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะมีมนุษยสัมพันธ์ไมตรีต่อเราดีมากค่ะสถานที่วัดใหญ่มากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ยังเก็บภาพมาไม่หมดค่ะเพราะว่าแดดร้อนมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยังไงยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ